สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูก บอนหูช้างด่างเหลืองค่ะ ก็ตัวนี้เราเลี้ยงมาได้ 3 เดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ห่านมาอีกแล้วจ้า อัดคลิปทีไรห่านมาทุกที ก็เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกบอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ ก็ วัสดุที่เราใช้ปลูกก็จะมีเป็นขุยมะพร้าวสับละเอียดนะคะ แล้วก็เป็นขุยมะพร้าวสับหยาบจ้ะแล้วก็ มีเพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็เป็น หินภูเขาไฟค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลงปลูกกันเลยนะคะ ก็ คุยคุยคุยก่อนจ้า ความกระถางเลยค่ะ ว้าย รากเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ลงปลูกเลยค่ะ บอนหูช้างด่างเหลืองเขาจะไม่ค่อยชอบน้ำนะคะ ไม่ชอบน้ำไม่ชอบน้ำแฉะ แต่ชอบดินชื้นนะคะ เพื่อนๆเราอย่ารดน้ำเขาบ่อยมากจนเกินไปนะคะ มาอีกแล้วค่ะ ตัวป่วน มาอีกแล้วจ้า <laughs> อัดคลิปที่ไรมาทุกที แล้วคราวนี้ก็กบอุ้ย กบเลยค่ะ ว้ายหัก นี่จ้า ตรงนี้เราจะเลี้ยงให้โดนแดดตรงนี้เขาจะโดนแดด 100%นะคะเพื่อนๆ ก็จะทำให้ บอนหูช้างของเรานะคะ แข็งแรงนะคะเพื่อนๆค่ะ บอนหูช้างของเราก็จะแข็งแรงนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ มาปลูกให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ก็วิธีการขยายพันธุ์ของเขาก็จะ ทำได้ถึง 3 วิธีนะคะเพื่อนๆ เก็บไข่แล้วก็แยกหน่อแล้วก็ ชำ ท่อนตานะคะเพื่อนๆ ก็ถ้า <coughs> ท่านใด มีก็ลองไปทำดูนะคะ ก็วันนี้ก็พามาเพื่อนๆมาประมาณแค่นี้ค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็สำหรับบอนหูช้างในตอนนี้ก็ราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะเพื่อนๆสูงมากเลยค่ะ ก็ท่านใดมีก็ เก็บตั้งแม่ไว้ก็ขยายพันธุ์นะคะ เนาะอันนี้เราจะไว้ขยายพันธุ์โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ